ปาดพี่น้อง พ้อเห็ดระโงกโอ้ยพุ่นน่ะงามๆเลยครับ พุ่นน่ะปาดทุกคน โอ้งามคักงามคัก ปาด มื้อนี้ได้พ้อเห็ดระโงกแล้วพุ่นน่ะดอกหนึ่ง อืม งามครับ สี่ดอก สี่ดอกงามๆ พ้อเห็ดระโงกครับพ้อเห็ดระโงก ว้าว พุ่นน่ะ งามๆเลยครับ สองดอก ไข่หนึ่งกำลังขึ้น อีก ไข่หนึ่ง โอ้อันนี้เกือกินไปแล้วดอกหนึ่งครับ โอ้ เสียดายเด้ อีเกือกิน ครับ
บ่เอาหัวซ้อนๆ
สิกลับและเด้อบาดนี้พุ่น เห็ดสวยๆงามๆครับ มาสี่คนมื้อนี้มาสี่คน
วันนี้มาสี่คน
คนละตา เห็ดตะไคร้พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ เต็มโพนเลย ปาด
โอ้ดอกนี่กินบ่ได้กินงาม
อืม
ดอกแตก
ขึ้นก็บ่ได้ว่าซั่น มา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 เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพุ่นน่ะ เห็ดตะไคร้พุ่นน่ะ เกิดเต็มโพนเลยครับ พุ่นน่ะ เอา เก็บลงไปยาย พุ่นน่ะนี่ก็ดอกใหญ่ๆครับ ใหญ่ๆงามๆเลย อืม โอ้ งามคักอีหลีครับยังบ่ทันเฒ่าเลยพอดีพอดีเลย เฒ่าแห้งบ่ได้เด้อ มุนเด้อ พูดนะครับ เบี้ยดอกนึงอ่ะ นี่ พูดนะ
อืม กินละ
ดอกนึงอยู่ทางผีแล้วครับเนี่ย เพีย
เก็บมารถเจ้ามันเลย
โอ้มันไก่ว่าท่านเก็บบ่ไหวแล้วว่าท่าน มาข่อยเองเพีย โอ้งามคักอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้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  เอา ปาดขาครับ ครับ งามคักอีหลีครับพ่นนี่เห็ดตะไคร้ อืม ปาดเห็ดตะไคร้ไงพี่น้อง พูดอะ ปาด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  โอ้ไงคักไงคัก เป็นคู่เลยครับพูดอะ ปาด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  โอ้ยไงคักอีหลี ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน ครับ เหลือดอกหนึงพูดอะ ปาดตัว โอ้ โอ้ เอายากจักหน่อยครับ โอ้ โอ้อย่ามันมุนพุ่นน่ะ โอ้ใจคักนี่เนี่ยกลางพูดเลยครับ พุ่นน่ะ งามงาม ก็แล้วครับเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ บ้า บานครับ ดอกง่ายครับพุ่นน่ะ นี่ดอกนึงนะครับเนี่ย อืม งามงาม คุณดอกหนึ่ง ดอกนี้นุ่มๆอยู่นะครับเด้อ นี่ ครับคุณ งามครับ โอ้พอแล้วครับเห็ดตะไคร้คุณน่ะ มื้อนี้มาสามคนนะครับเด้อ คุณน่ะ มาสามคนไปเอ้ย ดอกบักง่ายครับ งามๆเลย คุณนะครับ เห็ดตะไคร้สวยๆคุณนะ